สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามาเก็บเห็ดนะคะ เขาบอกว่าเห็ดออกเนาะไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ รอติดตามชมในคลิปค่ะ อุ้ยดูค่ะ ดอกเล็กๆมันน่ะกำลังเกิดขึ้นเห็นไหมคะ แต่เราไม่เอาหรอกค่ะ เพราะมันเล็กเกินไปเดี๋ยวเราปกไว้เนาะให้มันโตนะคะ ให้เขาโตเนาะอันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะ น่าจะเป็นเห็ดที่กินไม่ได้เนาะเต็มเลยค่ะ ค่ะแล้วก็มาเจออีกหนึ่งดอกแล้วนะคะ นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนาะนี่นี่เดี๋ยวจะเขี่ยให้ดูนะคะ เดี๋ยวตรงนี้เราจะเราจะเขี่ยนะคะ เราเห็นมันเกิดขึ้น แล้วขออนุญาตนะคะนี่ค่ะ ดอกสวยงามมากเลยนะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนเนาะเจออีกแล้วนะคะอุ้ยออกเป็นมูเลยเนาะพี่น้องเบิ่งแน่
แต่ยังเล็กอยู่
แต่มันยังเล็กอยู่ค่ะ เล็กเราก็ต้องเอานะคะ
เพราะว่าถ้ามาเจอทีหลังจะไม่เหลือแล้ว
เพราะว่าเห็ดมันโตไวเนาะ
อืมว้ายงู
เห็นไหมคะ
อุ้ยกำลังเป็นจีคืน
อะไรอยู่ในใบไม้เอ่ยแต่รู้สึกว่าจะดอกเล็กมากเลยค่ะ ดูสิคะ ไม่รู้จะมีเพื่อนหรือเปล่าเนาะเพราะดอกน้องเล็กมากเลยค่ะอุ้ยกำลังออกค่ะกำลังออกกำลังออกแต่ว่าเรา อันนี้เราเอาไม่ได้หรอกอุ้ยเจออีกแล้วเหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงขอเก็บก่อนค่ะ นี่ค่ะอุ้ยดูดิมันกำลังออกอ่ะเดี๋ยวยังไม่ได้เขี่ยนะเดี๋ยวกลับมาเขี่ย
เหี้ยดิมึงโง่นี่
นี่ค่ะนี่สวยมากเลยอ่ะมีเพื่อนไหมอ่ะ
บอ
เดี๋ยวกลับไปเขี่ย
นี่เดี๋ยวว่ายกำลังออกกำลังเป็นปูปูติปีบางเนี้ยเนี่ย
นี่มันเล็กอ่ะมันยังเหมือนเป็นเชื้อมันอยู่อ่ะ
เออมันเอาบ่ได้
เออตรงนี้เหมือนกันยังไม่ได้เขี่ยเลยอุ้ยโจสวยอ่ะแต่ว่ามันมันเล็กอ่ะ เล็กมากเลยค่ะ เจออีกแล้วค่ะ แต่ทำไมน้องหันหน้าลงอะคะ น้องหันหัวลงอะแสดงว่ามันจะออกมาไม่ได้นะเนี่ยเนาะ เพราะมีใบไม้ปกคลุมเยอะมากเลยค่ะ สรุปว่านี่ค่ะที่เก็บมาชั่วโมงกว่าๆนะคะ ได้แค่นี้เองค่ะ ประมาณสิบกว่าดอกนะคะ เมื่อยมากค่ะ ไปแล้วนะคะ